สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ คือคนที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ ปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ โหแป๊บเดียวเราก็ต้องมาเปิดไพ่ปักหลังแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ ในปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่ 15-31 พฤษภาคม 16-31 พฤษภาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยคนที่เกิดราศีธนูนะคะ หรือว่าเดือนธันวาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ รับชมรับฟังได้เลยเรามาดูกันการงานนะคะ ปักหลังนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกเท้าทัตตรสนะคะ การงานจะไปในทิศทางที่ดีได้อะไรมาแบบฟุกๆตำแหน่งหรือว่างานได้มาแบบไม่คาดคิดนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ของการร้องขอนะคะ ได้มาแบบฟุกๆแต่ก็ต้องมีการขอนะคะ ยื่นเรื่องขอให้ได้งาน ยื่นเรื่องดำเนินการขอเพื่อให้ได้ตำแหน่งนะคะ หรือว่า ขอพรนะคะ สายมู ใครสายมูนะคะ ลองไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ให้การงานราบรื่นนะคะ ให้การงานได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ไพ่พระพิรุณนะคะ จังหวะที่ใช่อะไรที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่นะคะ ได้มาแบบฟุกๆไม่คาดคิดนะคะ การออนไลน์ทางไกลโดดเด่นมากในช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ การต่างประเทศก็โดดเด่นนะคะ ช่วงนี้มีเมตตามหานิยมนะคะ จะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่สนับสนุนในหน้าที่การงานนะคะเรามาดูกันนะคะ ใครรองานอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะได้ช้าช้าสักหน่อยแต่ได้มาแบบไม่คาดคิดนะคะ ก็ หวานใบสมัครนะคะร้องยื่นคำร้องสมัครงาน <laughs> อ่ะสาธุค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน แล้วเรื่องเงินปักหลังนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยชาวราศีธนูนะคะ เรื่องเงินนะคะ ว้าว ครอบครัวดีนะคะ ได้เงินจากครอบครัวเป็นได้นะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรที่ดีนะคะเงินดี ไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ เป็นไพ่ของการเงินที่ดีนะคะ เป็นทรัพย์สินนะคะ ทรัพย์สมบัติบ้านนะคะ หนุนนำให้โชคนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับอสังหาขึ้นมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าทรัพย์ใหญ่นะคะ อสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรือว่ายวดยานพาหนะ มีเกณฑ์ที่จะได้มาตกข้อตกลงก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ธุรกรรมทางการเงินทำแล้วจะดีนะคะ ในช่วงนี้ไพ่พระเสาร์แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ มันก็มีความเหนื่อยมีความว้าวุ่นใจเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่ว่าน่าจะมีการสนับสนุนจากครอบครัวที่จะเข้ามาได้ หรือว่าภาระในระยะยาวมันก็ทำให้คุณเหนื่อยได้ แต่มันก็มีเกณฑ์ของการพัฒนาเรื่อง ทรัพย์สินนะคะ ใต้สำรับเนี่ยช่วงนี้ยังเป็นเงินของเงินร้อนนะคะ เข้ามาออกไปแบบร้อนๆนะคะเพราะฉะนั้นก็จะลงทุนจะทำอะไรก็ขอให้มีสติในการใช้เงินในช่วงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังเดือนพฤษภาคมชาวราศีธนูนะคะ ความรักล่ะเป็นอย่างไร ความรักนะคะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผันผวนนะคะ อยู่ที่อารมณ์นะคะ ช่วงนี้อารมณ์ร้อน อารมณ์ขึ้นง่าย หงุดหงิดง่ายกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ของเทพบุตรยุติธรรมหลายคนหลายคู่นะคะ อาจจะมีเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับ เรื่องเกี่ยวกับทนายความคดีความหรือว่า คดีครอบครัวอะไรพวกนี้นะคะก็ยังว้าวุ่นใจกันอยู่นะคะอาจจะมีการต้องเลือกต้องตัดสินใจ คนโสดมีเกณฑ์จะต้องเลือกว่าจะเลือกคนไหนเป็นได้นะคะไพ่ใบที่3เป็นไพ่พญาสุ <laughs> เป็นไพ่พญาสุครีพนะคะ เรื่องจุกจิกว้าวุ่นใจเอกสารทางราชการหรือเรื่องเงินเรื่องจุกจิกหลายสิ่งกับความสัมพันธ์หรือความเจ้าชู้เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ระมัดระวังเนาะ โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์นะคะ ถ้าใครมีปัญหาก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เนาะถ้าเกิดว่ามีเกณฑ์อะไรขึ้นมาก็ถึงกับการขึ้นลงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวนะคะ คนโสดมีเกณฑ์เกี่ยวกับการต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ ถ้ายังเลือกไม่ได้มันยังว้าวุ่นใจ ความรักมันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่รู้ว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ไหน หรือเริ่มคุยก็ลองใช้เหตุผลในการคุยกันหรือก็เป็นเพื่อนถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ลัคนาตุลชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษหรือว่าเกี่ยวกับคนที่เกิดปีละกาที่มาเกี่ยวข้องกับคุณในความรักความสัมพันธ์ได้ในช่วงปักหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแล้วไพ่อยากบอกอะไรครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรชาวราศีธนูในปักหลังเดือนมิถุนายนนี้ เดือนพฤษภาคมนี้นะคะขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยด้วยนะคะไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีธนูนะคะในเดือนพฤษภาคมปักหลังไพ่อยากบอกอะไร ไพ่ใบแรกพระศิวะนะคะอะไรอะไรยังไม่แน่นอนนะคะระงับอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะขึ้นลงง่ายมากผันผวนง่ายมากในหลายๆเรื่องนะคะโดยเฉพาะอารมณ์ของคุณนะคะหรืออะไรอะไรมันเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะไพ่ใบที่2เป็นไพ่ของ พระพิฆเนศทรงหนูนะคะช่วงนี้ก็กลับมาดูแลครอบครัวให้ดีความรักความอบอุ่นหรือว่าสถาบันครอบครัวสำคัญกับคุณในช่วงนี้นะคะ ไพ่ใบที่3นะคะเป็นไพ่ของหนุมานนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง นักธุรกิจนะคะช่วงนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะเน้นเรื่องการงานเรื่องธุรกิจจะไปในทิศทางที่ดีมากนะคะไพ่สุดท้ายใต้สำรับนะคะเป็นไพ่ของบ่วงรักนะคะในหลายคนน่าจะมีการมีอะไรที่ติดขัดหรือว่ามีบ่วงอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอให้ กลับมา balance ชีวิตให้ดีนะคะ แล้วจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ โดยเฉพาะอารมณ์ของคุณนะคะ มันขึ้นลงง่าย ถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ ควบคุมอะไรที่มันเป็นบ่วงกับเราอยู่นะคะ ตัดได้ก็ปล่อยวางแล้วก็ตัดบ่วงอะไรที่มันอยู่ในจิตใจนะคะ ลองปล่อยวางแล้วจะดีมากนะคะมานั่งสมาธิทำบุญแล้วจะดีมากในช่วงปักหลังเดือนเมษา <laughs> ในช่วงปักหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะคะสาธุนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ